ผมอยากฝากถึงคุณครูปีชานะครับผมมีเวลาให้คุณครูสามวันในการคิดและทบทวนนะครับสามวันเท่านั้นที่ผมให้เวลาครูปีชาสามวันเพราะวันนี้ยังมีเวลาที่ครูจะกลับตัวกลับใจนะครับอย่าถล้ำลึกเลยครับความจริงมันต้องประกบ นะครับคุณครูรู้อยู่แล้วนะครับว่าในวันที่หนึ่งพฤศจิกาคุณครูไม่มีลัตเตอรี่ห้าสามสามเจ็ดสองหกนะครับผมด้วยความเคารพคุณครูนะครับอยากให้โอกาสคุณครูกลับตัวขับใจนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณครูจะเป็นแบบครูจอมทรัพย์นะครับต้องถูกออกราชการนะครับต้องไม่มีที่ยืนในสังคมนะครับเอกสารทั้งหมด ทุกอย่างของผมที่เตรียมไว้นะครับเราไม่ได้มอบให้เฉพาะกองบัญชาการตํารวจภูธรภาคเจ็ดอย่างเดียวขณะนี้เนี่ยต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าเข้าใจกองบัญชาการตำรวจนะครับที่ทําคดีนี้ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแม้ทั้งทีนายวามของลุงจดูนนะครับเนื่องจากในขณะนี้เนี่ยมีการบริรณาการร่วมกันนะครับกองบัญชาการตํารวจสอบสวนกลาง โดยพลตำรวจโททิติราษฎ์หนองหาพิทักษ์นะครับซึ่งได้มีการดําเนินการนะครับในทางลับเนี่ยร่วมกับกองบัญชาการตำรวจทร o n ภาคเก็ดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดังนั้นเนี่ยเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจ t ร o n ภาคเจ็ดจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าขนานี้เนี่ยกองบัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางนะครับและร่วมกับกองบังคับการปราบปรามนะครับโดยพลตำรวจตีไม่ตีชิมเฉิดนะครับบูรณาการร่วมกับกองบัญชาการตำรวจร้องภาคเจ็ดนะครับกําลังขี้คายลัตเตอรี่สามสิบล้านนี้นะครับและผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินสิบห้าวันน่าจะได้คอยุตินะครับดังนั้นจึงบอกคุณครูปีชาเลยครับว่าให้เวลาอีกสามวันนะครับ ให้เวลาครูปีชาอีกสามวันนะครับผมยืนยันนะครับว่าผมจะไม่ไปก้าวล่วงกับทีมทนายความของคุณคุณลุงจรูนเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของทีมทนายของคุณลุงจรูนแต่ผมจะทาความจริงให้ปรากฏว่าครูปีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านนะครับส่วนรายละเอียดข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะครับเราขอไม่เปิดเผยนะครับเพื่อไม่ให้มีการดําเนินการนะครับ เอาเอกสารที่เราจะมาเปิดเผยไม่ได้นะครับไปใช้ในทางคดีแต่รับรองได้ว่าหลักฐานที่ผมมีของทีมงานชมรมนกรรมนะครับซึ่งเป็นทีมงานของคุณครูจำทำคดีครูจทซับมานะครับมีไทม์ไลน์นะครับขั้นตอนต่างๆนะครับตั้งแต่31ตุลาที่ผ่านมานะครับของปีที่แล้วนะครับตั้งแต่มีขั้นตอนของการซื้อลอตเตอรี่นะครับการขายลอตเตอรี่ที่มาของลอตเตอรี่นะครับ จนถึงการส่งมองลบลอตเตอรี่จนถึงคลิปสนทนาระหว่างคุณครูกับแม่ค้านะครับไทม์ไลน์ที่แม่ค้ามาหาครูที่บ้านหรือแม้กระทั่งประจักษ์พยานที่มาก่าวอ้างที่เป็นเจ้าหน้าที่รับนะครับทุกอย่างนะครับเรามีหลักฐานไทม์ไลน์นะครับเหมือนคดีครูจมซัพย์นะครับให้ทราบเลยนะครับแล้วเราเชื่อว่าผมเองเนี่ยนะครับยินดีเป็นประจักษ์พยานในคดีนี้นะครับ ให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนการคดีหรือกองบัญชาการตำรวจทำภาคเจ็ดคดีผมยินดีเป็นพยานให้นะครับในการส่งมอบพยานหลักฐานต่างๆให้กับกองบัญชาการตำรวจทำภาคเจ็ดโดยเป็นเอกสารที่อยู่ในสำนวนนะครับต้องบอกเลยแต่ยืนยันว่าวันนี้ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยความจําเป็นจริงเพราะผมเชื่อว่ามีทั้งสองฝ่ายนะครับมาดูอยู่แล้วก็มีเจ้าที่รับมาดูอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าหลักฐานค่อนข้างชัดนะครับผมถึงให้โอกาสครูนะครับอย่าถลำลึกเลยครับครูเพราะว่าให้เห็นแก่ครอบครัวนะครับคุณครูจอมทรัพย์เป็นบทเรียนมาแล้วนะครับยังไงความจริงก็คือความจริงมันหนีไปไม่พ้นนะครับนะก็ฝากถึงข้าราชการตํารวจนะครับท่านมีหน้าที่อำนวยความสะทําให้กับประชาชนนะครับขอให้คดีนี้ ทำคดีด้วยความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมานะครับรับรองว่าคดีนี้มีผู้ใหญ่ในรัฐบาลคดีนะครับผู้ใหญ่ในสำนักง,งาตงนตำรวจช่าิคดีจับตามองอยู่แล้วคดีนี้เป็นคดีที่มีน้องประชาชนสนใจทั้งประเทศนะครับและฝากถึงทนายความนะครับที่ไร้สดนะครับออกมาเปิดตำราดกฎหมายนะครับท่านไม่ต้องวิาพากษ์วิจารณ์นะครับท่านคอยดูแล้วกันว่า สิ่งที่ผมจะทํานะครับเพื่อเป็นน้องประชาชนเพื่อความถูกต้องนะครับไม่เฮ็โดยอ่างครั้งนี้เป็นแบบเป็นการเลอกเรียนแบบนะครับซึ่งเราเชื่อว่าถ้าหากทาสําเร็จจะมีการลอกเรียนแบบคดีรัตตารีแบบเนี้โผล่ขึ้นมาอีกจํานวนมากทั่วประเทศนะครับดังนั้นถ้าท่านเป็นทนายความนะครับขอ,อให้ท่านยังไม่รู้อะไรจริงก็อย่าพูดเลยนะครับมันจะทําให้ความเสียหายต่อทีนนายความของลุงจูรูนเองก็ดี การทงานของชมรมคดีนะครับซึ่งท่านดูถูกมาตลอดแล้วท่านก็กล่าวหามาตลอดว่าอยากดังนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเราทาคดีมามากมายนะครับแต่ครั้งนี้ประจักษ์พยานของเราที่เราได้มาลูกหลงเขกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเราขอยืนยันว่าครูไม่ใช่เป็นเจ้าของอัตลีสามสิบล้านแล้วพรุ่งนี้นะครับจะมีการนะครับไปที่สตชนะครับเพื่อดําเนินการ นะครับย้ายผู้กำกับการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและเดี๋ยววันอังคารบ่ายสองโมงครึ่งนะครับจะมีการมอบพยานหลักฐานทั้งหมดให้กับกองบัญชาการตระเวนภาคเจ็ดและกองบัญชาการตราเวจสอบสวนกลางดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ติดตามนะครับความคืบหน้าแล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมผมจะมาเปิดเผยในเฟซบุ๊กให้ดูนะครับ และพี่น้องประชาชนจะเข้าใจไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับแล้วถึงวันนั้นก็ถือว่าเราได้ทําหน้าที่นะครับของเรานะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับก็ฝากถึงตาจาริทธทานะครับนักทิทาของลุงจรูนด้วยนะครับว่าไม่ต้องกังวลน,นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตํารวจจะไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับผมยืนยันด้วยเกียรติของผมเองว่าเขากําลังทํางานกันอยู่ขอเวลาให้เขาทางาน นะอีกสักระยะหนึ่งและขณะนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับลุงจรูนนะครับต้องยงนืนยันว่านายไม่มีการแจ้งข้อหากระุงจรูนดังนั้นธนาสิทธาไปเที่ยวญี่ปุ่นให้สบายใจนะครับแล้วก็เที่ยวให้มีความสุขทางเรื่องคดีนะครับคงไม่น่าจะมีอะไรที่น่าหนักใจขอเวลาให้ทางกองบัญชาการตำรวจภาคเจ็ดและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและชมุมนุมในการร่วมกันบูรณาการทํางานก่อนแล้วถึงเวลานะครับจะมาเปิดเผยให้ทราบ นะครับขอบคุณครับ